สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ เช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขมีพลังในทุกๆวันนะคะ topic วันนี้เป็น random ค่ะทุกคนนะคะ เป็นความรู้สึกของพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ เอ่อ อาจจะมีนะคะ ใครบางคนในที่นี้รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจอะไรเป็นพิเศษนะคะ เรามาจับพลังงานของเขาณเวลานี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ จับพลังงานของเขาณเวลานี้นะคะ ออกมาแล้วนะคะ <laughs> อัศวินถ้วยค่ะทุกคน อัศวินถ้วย ความรู้สึกของเขามีความรักนะคะ โอ้ มันเป็นความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ต้องการทำ topic นี้นะคะ เขาอยากเจอคุณมากเลยนะคะ หกถ้วย Six of Cups ด้วย เขา เขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ มากๆเลยอะ ความรู้สึก ความรู้สึกของความคิดถึง อยากที่จะมีความสุขกับคุณ อยากพบเจอคุณ อยากเจอหน้าคุณมากๆ อยากเดินทางมาพบเจอกับคุณมากๆ อยากมีช่วงเวลาแห่งความสุขกับคุณมากๆนะคะ เพราะว่า มันเป็นความรู้สึกเก่าๆที่มัน ที่มันก่อเกิดขึ้นตอนนี้ ณ เวลานี้ ที่ได้คิดถึงเรื่องราววันเวลาดีๆระหว่างคุณกับเขา นะคะ ทำให้รู้สึกว่า อยากมาเจอ อยากเห็นหน้า อยากมีความสุข อยากดูซิว่าคุณเป็นยังไง คุณรู้สึกอะไร คุณมีความสุขไหม นะคะ เจอคุณตัวจริงๆแล้ว คุณเป็นยังไงบ้าง อยากคุยด้วย อยากที่จะมาหาค่ะ คืออยากมาหาและอยากเอาความรู้สึกเก่าๆระหว่างคุณกับเขากลับมานะคะ คนคนนี้เขาเป็นอัศวินถ้วยนะคะ เขาอยากที่จะมาจีบคุณ อยากให้เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็น เป็นดั่งห้วงท่วงทำนองของความโรแมนติก นะคะ แปด แปดดาบ นะคะ ยึดติดยึดมั่นนะคะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคอะไรอยู่ตอนนี้ ความห่างไกลไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ฉันยังต้องการ ฉันจะไม่สนใจอะไรเลย ฉันจะรอคอยมาพบเธอนะคะ เขาเป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์ คนคนนี้นะคะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูอบอุ่นนะคะ เอ่อ จะอยากที่จะจีบ อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ หกถ้วย ถ้าคุณไม่เคยได้รู้จักกับเขาสมัยเด็กๆ คุณอาจจะรู้จักกับเขาแล้วได้มาเดทกัน เคยเดทกันแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกความสุขนะคะ ด้วยกัน หรือเป็นคนในอดีตชาติของคุณนะคะ คนคนนี้ เพราะเขารู้สึกผูกพันและอยากมาพบเจอกับคุณมากๆ แปดดาบ ทำไมต้องเป็นแปดดาบ แปดดาบคืออะไรคะ ห้าดาบ เขายังคงต้องการที่จะคุยกับคุณนะคะ เขาอยากคุยอยากเคลียร์กับคุณมากๆเลยอะ เขาอยากมาเจอคุณ อยากคุย อยากเคลียร์เรื่องราวที่ไม่เข้าใจ เรื่องราวอะไรที่แบบ ที่มีปัญหากัน ที่มีประเด็นกัน เจ็ดเหรียญ เขากำลังคิดอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเขาส่งข้อความหาคุณแล้วเขาได้คุยกับคุณ เจอหน้าคุณแล้ว ผลออกมามันจะเป็นยังไง เขาจะส่งข้อความหาคุณได้ไหมนะนะคะ แบบไหน เขาคุณจะตอบข้อความเขาไหม หรือว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะกลับมาเป็นความสุขกันอีกได้หรือเปล่า มันจะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ได้ไหม เขาจะจีบคุณยังไง เขาจะจีบคุณได้หรือเปล่า เขาจะเอาห้วงเวลาแห่งความรู้สึกมีความสุขระหว่างคุณกับเขากลับมาได้หรือเปล่า เจ็ดเหรียญ แล้วก็เด็กถือเหรียญ รู้สึกคิดถึงมากนะคะ รู้สึกคิดถึงมากเลย เพราะว่าพลังงานรู้สึกสั่นสะเทือนภายในจิตใจเป็นพิเศษ คิดถึงอยากพบอยากเจอ มีความกังวล มีการรอคอย กังวลคิดมากวิตก หรือว่าปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันรุมร้อน ที่มันมัดตรึงไว้ อุปสรรคบางสิ่งบางอย่าง ที่มันมัดผูกมัดทำอะไรไม่ได้ณตอนนี้ณเวลานี้นะคะ หรือเขายังยึดติดยึดมั่นที่จะคุยและเคลียร์กับคุณ คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี ผลออกมามันจะเป็นยังไง โอกาสจะมีเข้ามาหรือเปล่า รอโอกาสจังหวะที่จะเข้ามาถึงนะคะ ก็คือคิดแล้วก็รู้สึก รู้สึกถึงคุณมากๆ แล้วก็คิดที่จะรอโอกาสนั้นนั่นเองนะคะหนึ่งไม้เท้าเป็น passion ของธาตุไฟ การรอคอยโอกาสที่จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง จะจุดความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นดั่งไฟที่จะทำให้มันเกิดขึ้นสัมผัสแล้วก็จับไขว่คว้าไว้ได้อย่างนั้นเองนะคะ เป็น passion ดั่งไฟคือถ้ามีโอกาสคว้าเลยนะคะ คว้าทันทีที่จะได้คุยกับคุณเลยนะคะ สามเหรียญนะคะ คิดนะคะในเรื่องของการวางแผนนะคะ อนาคตระหว่างคุณกับเขา การคิดถึงการจัดการอนาคตที่จะมาถึง ถ้ามี ถ้ามีได้คุยได้เคลียร์กัน โอกาสมาถึงจะทำยังไง วางแผนนะคะ คิดไว้ต่างๆนานาเรียบร้อยนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาระดับผู้นำก็ได้ หรือเป็นคนที่นิ่งมากๆ มีความใจเย็น เป็นคนที่วางแผนในชีวิตแผนที่หนึ่ง แผนที่สอง และมองการไกลนะคะ อดทนรออะไรได้ดีมากๆ แม้จะมีความรู้สึกว่า เอ่อ แม้จะมีความรู้สึกว่าใจร้อน แต่ก็ต้องนิ่งเพื่ออดทนอะไรที่มันจังหวะที่ใช่นะคะ Queen of Wands ตัวตนของคุณเป็นราชินีไม้เท้าค่ะ ธาตุไฟนะคะ คุณเป็นคนที่สวยเก่ง มี เอ่อ มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง มีความใจร้อน มีเหตุผลของตัวเองเป็นหลักนะคะ บางครั้งก็เอาเหตุผลของตัวเองเป็นหลักนะคะ คือเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง ทำงานเก่ง เก่งมากๆนะคะ บุคลิกภาพดีสวย เซ็กซี่ มั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเอง รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรม หนักแน่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดที่แตกต่างนะคะ พูดจาฉะฉานนะคะ เขาวางแผนแหละว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไง วางแผนที่จะคุยกับคุณยังไง วางแผนที่จะเดินหน้าจีบคุณยังไงนะคะ จะเอาชนะหัวใจคุณยังไง จะจุดไฟความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาขึ้นมาได้ยังไง เด็กถือดาบนะคะ ความคิดถึงความสั่นสะเทือน ความทรมานของความสุขเก่าๆที่กำลังจะกลับมา เขารอคอยการกลับมาหาคุณอย่างชัดเจน หนึ่งดาบการเข้ามาคุยอย่างชัดเจน คุยเคลียร์แล้วก็ชัดเจนจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณจะตัดสินใจยังไง ตอนนี้ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วนะคะ ด้วยความที่ว่าจะชนะหัวใจราชินีไม้เท้าคนนี้ได้อย่างไรนะคะ สองดาบ ห้าเหรียญ ขออีกหนึ่งใบค่ะ แปดเหรียญ รอคอยอยู่ที่เดิมนะคะ เขารอคอยคุณอยู่ที่เดิมยังมั่นคงเหมือนเดิมนะคะ คิดถึง คิดถึงคุณมากๆค่ะ มันเป็นความเศร้า มันเป็นความคิดถึง มันเป็นการรอคอย แล้วก็อยู่ทุกวัน ห้าเหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณ อยู่ไกลกัน มีอุปสรรคกัน หรือมีเรื่องราวไม่เข้าใจกันนะคะ เป็นการรอคอยอดทนค่ะ อดทนมากๆเลยนะคะ ความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เขามีความรู้สึกว่าอดทนที่จะมาพบเจอกับคุณ อดทนที่จะคุยกับคุณ อดทนที่จะได้มาคุยมาเคลียร์กัน แปดเหรียญนะคะ ห้าเหรียญคือการรอคอยยังไม่อยากที่จะให้มันจบ นะคะ แม้จะไม่มีความหวัง แม้จะเป็นยังไง ก็รู้สึกมีความท้อ มีความเหนื่อยกับงานนะคะ ตอนนี้มุ่งมั่นอยู่กับงาน ยังมั่นคงอยู่ที่เดิมนะคะ ทำงาน ทำนู่นทำนี่ในชีวิตประจำวัน ดูนิ่งๆ แต่เขาก็ยังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม ห้าเหรียญการรอคอยโอกาสที่จะเข้ามาถึง ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสนั้นเมื่อไหร่ นะคะ มันเป็นความรู้สึกความคิดถึงคุณ คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ อยากที่จะเอาเวลานั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณหรือเขาอาจจะเป็นธาตุธาตุเอ่อ ธาตุไฟก็ได้นะคะ อย่างที่บอกจริงๆเป็นได้ทุกธาตุเพราะพลังงานรวม รู้สึกว่ามันมีประเด็นกันอยู่ตรงนี้ แล้วมันมีความไม่เข้าใจกันอยู่ตรงนี้ รอคอยการเคลียร์ เขาก็ต้องการที่จะมีโอกาสได้เคลียร์ได้คุยกับคุณเหมือนกัน แต่ก็คือสองดาบคือ การคิด นะคะ อยากจุดไฟความสัมพันธ์เดินหน้าเข้าสู่การพูดคุยวางแผนตกลงอนาคต หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคต เพราะความรู้สึกเก่าๆ ความคิดถึงเก่าๆ ที่มันยังคงมีความสุขนะตรงนี้อยากให้มันกลับมา ยังยึดติดยึดมั่นกับคุณอยู่แต่กลัวค่ะ กลัวแล้วก็มีความกลัวมีความกังวล อยากไม่อยากที่จะคิดอะไรหรอกนะปิดหูปิดตาไม่อยากที่จะคิดอะไรทั้งนั้น จะฝ่าฟันไปให้ได้นะคะ รอคุยเคลียร์แล้วก็ชัดเจนมีความคิดมาก มีความตัดสินใจเหมือนกันว่าทางที่หนึ่งทางที่สอง ผลออกมาจะเป็นยังไง รอคอยโอกาสที่จะเข้ามาถึงถึงแม้ว่ามันจะช้ามันจะนานเหลือเกิน มันจะทรมานเหลือเกินนะคะ ความคิดถึงความต้องการในภายในจิตใจ ข้างในเราไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นรู้สึกยังไง หรือว่าอยากที่ว่าหรือว่าเขาต้องการจะทำอะไร แต่คนคนนั้นแหละเขารู้ความรู้สึกของตัวเขาเองดี และเราก็รู้สึกถึงความรู้สึกตัวของเราเองดีเช่นกันนะคะอยู่เดิมๆ อยู่ที่เดิมทุกวันทำงานนะคะ อยู่ที่เดิมทุกวันนะคะ นิ่งๆ ทำอะไรประจำวันซ้ำๆเดิมอยู่ทุกวันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นรอคอยคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาขอไกด์แดนสักสองใบ ขอไกด์แดนสองใบค่ะ จับพลังงาน ของเขาณเวลานี้สองใบ เขาวิตกกังวลค่ะ คือเป็นความรู้สึกไม่ดีนะคะ กลัว คิดมาก คิดเยอะ พยายามเหมือนกับหัวใจเขาจิตใจเขามันรู้สึกแย่นะคะ อยากได้ให้คำขอโทษหรือการพูดคุยระหว่างคุณกับเขานะคะ การ healing จิตใจของตัวเองนะคะ ตอนนี้ Nine of Water ขึ้นมาสองใบ เพราะว่าเขาอยากมีช่วงเวลาแห่งโรแมนติกกับคุณนั่นเอง ออกมาสองใบเลยนะคะ นี่คือเป็นการยืนยันว่าเขาอยากที่จะบอกความรู้สึก คิดถึงคุณนะคะ บอกรัก หรือว่าเดินหน้าจีบ หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ การแสดงความโรแมนติกกับคุณ romantic emotion นะคะ dramatics นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะ สานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เดินหน้าเข้ามาหาพบเจอคิดถึงคุณมากๆนะคะ อยากให้คุณให้อภัยหรือว่าได้โอกาสเข้ามาสานความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาขอ Wording มาแล้วค่ะ สองใบ ออกมาเลย เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร ตอนนี้ได้แต่ healing จิตใจของตัวเองนะคะ เพราะว่าความทรมานของความวิตกกังวล ความทรมานในเรื่องของความรู้สึก การคิดถึง เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ อยากเข้าใกล้คุณนะคะ อัศวินถ้วยหกถ้วย คิดถึงอยากเข้าใกล้คุณ คุณมีเสน่ห์ต่อความรู้สึกของเขามากๆเลย มันมีความผูกพันลึกๆอยู่ตรงนี้ค่ะ หกถ้วย Six of Cups นะคะ มีความผูกพันของการรอคอย มีความทรมานของความคิดถึง ขออีกหนึ่งใบ เขาปิดบังความรู้สึกของตัวเองหรือว่าตัวตนของตัวเองไว้ เพราะว่าเขาอยากที่จะแบบแสดงความรักความโรแมนติกกับคุณมากมากๆเลย แต่เขาอาจจะนิ่งจะเงียบแล้วค่อยเป็นค่อยไปให้เวลาผ่านไปนะคะ คือเก็บอารมณ์ของตัวเองนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นี่คือเรามาจับพลังงานเขาณเวลานี้นะคะ ความรู้สึกของเขาแหมมันช่างแบบ เป็นไฟรุ่มร้อนความคิดถึงความทรมานเหลือเกินนะคะ รอคอยแล้วก็โอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาแล้วก็คิดนะคะ มีความคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลหนักมากๆเช่นกันนะคะทำอะไรเดิมๆอยู่ชีวิต ประจำวันเดิมๆนะคะ แล้วก็ จะถ้ามีโอกาสก็จะทำทุกอย่างให้มันเดินหน้าต่อไปเป็นไปทางที่ดีนะคะ แน่นอนราชินีไม้เท้าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณว่าจะเป็นอย่างไร ถ้ามีโอกาสได้คุยกันได้เคลียร์กันนะคะ กับพลังงานไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ จับพลังงานของเขาให้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ